สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำลาย เบบอยเออเออเอะ วัด เออ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีแบบนี้ด้วย เสียงอะ ท่านผู้ชม ลืมไปว่ากดไม่ได้ ถ้าไม่มี ไอตัว ที่เป็นวงกลมนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าผม โตอีกบอมอีกแล้วท่านผู้ชม ตะกี้นี้ผมโดนโตอีกบอมไปหนึ่งรอบและตอนนี้ ผมโดนไปสองรอบแล้ว โอ้ไปแล้วจ้าโตอีกบอมใครไม่สนจ้า ท่านผู้ชม ตะกี้นี้ผมโดนโตอีกบอมเนี่ย กระโดดไปไหนฮะ ท่านผู้ชม ตะกี้นี้เนี่ยผมเห็นเพื่อนตัวเองกระโดดอะ โอ้ยตกใจหมดท่านผู้ชมตะกี้นี้เพื่อนผมทำให้ผมตกใจนี่เอ้ย นี่คือท่ามังกรแบบนี้เลย ตูม ท่านผู้ชม ผมจะ รู้ว่ามัดใส่ดวงไง โอ้ย เดเบะ ท่านผู้ชมมันทำได้ด้วย เอือ ชกเต็มท้องพอดี แต่ว่านี่ไงคือ ตอนนี้ ฮึบ อ่ะทำได้ด้วย ท่านผู้ชมผมงงมากว่า มันเนี่ยเอ้ย ทำอีหยังมาเนี่ย อือเฮือ บุ้มเบะ โห จุ๊บ ยังจะต่อยอีกเหรอยังจะต่อยอีกเหรอมีท่าแบบนี้จ้าเอ้ย เจอเลยคนนี้ คนนี้คนนี้ท่านผู้ชมผมโดนพลังแบบนี้เลย เอ้ยโอ้โห ท่านผู้ชม ตะกี้นี้นะ ผมอะ ทำให้ มันเป็นแบบนี้และพื้นมันก็เป็นแบบนู้นด้วย เอือท่านผู้ชมผมกลับมาพลังเดิมเลยท่านผู้ชมพอผม โอ้ย ท่านผู้ชมผมบัก ตะกี้นี่ผมบักอะ ผมบักปิวไปไกลมาก ท่านผู้ชมผมบักตะกี้นี้ผมปิวไปไกลมากอะ ตะกี้นี้ที่ผมบักผม กระเด็นไปไกลเอ้ย สปีกเกอร์แมนอีกละเฮ้ย อย่างดีที่ไปต่อยคนอื่น พ่อ พ่องเนี่ยเฮ้ย พ่องเนี่ยเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย พ่อง ไปป้องเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชม ผมโดนส ปีกเกอร์แมนไปอีกแล้วเนี่ย ท่านผู้ชม มันจะมีจังหวะที่มันนิ่งมาก โอ้โหท่านผู้ชม เอ้ยนี่แหวะ โอ้โหท่านผู้ชมตะกี้นี้มีคนใช้ท่าไม้ตายอีกรอบหนึ่งอ่ะ ท่านผู้ชม ดูนี่ตอนที่ผมต่อย ที่เป็นพลังซุยริวนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบนี้เลย ลมสีม่วง ท่านผู้ชมเฮ้ย หมดเลย ท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชมผม มีซุยริวแล้วตอนนี้ ตูม ตาม ไป โอ้ โหท่านผู้ชมมันเป็นเพื่อนกันอะ เร่งยิ่งออก ตามท่านผู้ชมผมงงมากไม่โดนสักทีแต่นี่โดน ไม่โดน ท่านผู้ชม ดูนี่ เอาจะโลบะ ท่านผู้ชม เขาโลบะตะกี้นี้ จนมุมใช่ไหมจะอยากจนมุมหมอ อยากจะ จนมุมก็ไปนี่เลย ท่านผู้ชม ตะกี้นี้เขาจมตีน ตะกี้นี้จมดินไปเลย โอ้หนีจริงดิ ไม่รอด ไม่รอดเหมือนกันบอย เอือ มันสวนกลับอ่ะท่านผู้ชม มันสวนกลับ อ้าวท่านผู้ชมมันถอยหลังกลับ สวนกลับเหมือนกันไปดิ ตาม ตูมอ่ะ อ้าว ตะกี้บักเลยท่านผู้ชม ผมงงมากตะกี้ตัวที่ผมฆ่าไปมันบักอ่ะ ตาม ตื้มไปเลยเพื่อนท่านผู้ชมผมมีเพื่อนอ่ะ มันมองผมอ่ะ ท่านผู้ชมเพื่อนมองผม ตะกี้นี้เนี่ย ตะกี้เพื่อนมองผม เอีย อู โอ้ยอะไรเหรอ ลบหมัดนี้ไม่รอด ลบ ไม่รอดแน่ถ้าแบบนี้ โอ้ย ท่านผู้ชมมันหลบได้อะ ตัวนี้คือหมอดที่มันหลบได้ ท่านผู้ชม ผมโดนเหมือนเขา ตะกี้นี้แหละ เอ้ย เท้าปัง เฮ้ย ท่านผู้ชมตะกี้นี้ ผมโดน แล้วก็ตะกี้ ไอ้ไม้ดูดซ่วมนี่โอ้ยพ่อ พ่องดิพ่องดิ
เฮ้ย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  มันไม่ใช่คำดีนะครู ดูปกติดูไม่พูดก็จะโดนตีอยู่ละนี่พูดด้วยนี่ก็เฮ้ย
ท่านผู้ชม เปะเลยท่านผู้ชม ผมโดนพลังตุยเร็ว กับตัวนี้ แบะ ท่านผู้ชม เอื้อ แต่ท่านผู้ชมดู มันทำได้อะ เอ้ย เปิดท่าไม้ตายก่อนผมท่านผู้ชม เอ้ย ไป ตูม เอาตะกี้ ตูมผมมันบั๊กอ่ะ มันก็ใช้พลังซุยริวเหมือนกัน ได้แล้วซุยริวท่าใหม่ ไปแล้วจ้าตูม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  ไปเลยโอ้โหท่านผู้ชมผมโดนศัตรูตัวแรกตะกี้นี้ทันทีเลยถ้าผม ตะกี้นี้ผมพูดยังไม่จบเลย จบแล้ว โอ้โห ชัดเจนเลยมี เลือดศูนย์อันเลย เจอหน่อยอะ โดนนันดันหมดพอดี ดันหมดพอดี โอ้ ท่านผู้ชม ตะกี้นี้ผม คาเลยเนี่ย อียท่านผู้ชม จับโอ้โอ้โอ้ยมีคนใช้ท่าไม้ตายแต่ไม่เป็นไรมันโดน เลือดมันเยอะอยู่แล้ว อ้าวท่านผู้ชม ผมโดนคนต่อย แล้วซ้ำท่าไม้ตายเลยท่านผู้ชม คนต่อยแล้วซ้ำท่าไม้ตายเลยท่านผู้ชมตะกี้นี้ผมเห็นคนต่อยผมแล้วก็ซ้ำท่าไม้ตายสองรอบ เฮ้ย คนนี้แหละท่านผู้ชมที่มาเลยโอ้ย ใครใช้พลังเจนอนเนี่ย งงเลยท่านผู้ชม ผมงงมาก ใครไปใช้พลังเจนอส โอ้โหย ท่านผู้ชม ดูนี่ ฟันบ๊อบ ตัวเอียงเนี่ย ท่านผู้ชม ผมงงมากมันตัวอะไร ท่านผู้ชมผมทำเหยื่อตัวนี้แหละ เอือเอือเอือ โอ้ท่านผู้ชม ตาม รัว เท้าแล้วก็ตูม มารัวเท้าแล้วก็ตูมไปเลย เอื้อ ท่านผู้ชมตะกี้นี้ มีใครทำแบบนี้บูมเลยบูมเลยท่านผู้ชม ผมเห็นตะกี้บูม มันบูม อะ รัวหมัดตูมท่านผู้ชม ยังมีต่ออีกเหรอถ้าเลือดมันหมดแล้ว เจอเป็นไงท่านผู้ชมผมได้เหยื่อตัวนี้แล้ว เอื้อท่านผู้ชม เอากระโดดได้เฉย อ้าวท่านผู้ชม เลือดผมจะหมดก่อนตะกี้นี้เลยท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ ท่านผู้ชมดูนี่ ท่านผู้ชม ตะกี้นี้ ผมตายแล้ว โอ้ท่านผู้ชม ผมมาเลย ผมมาเลยลืมไป ท่าอะไรเนี่ย มังกรจมดินหรือไงเนี่ย ท่านผู้ชมผมงงมากมันคือมังกรจมดินใช่ไหมเนี่ย มังกรนี่คือมังกร ท้องฟ้าแล้วก็ กินต้นไม้ไปหนึ่งทีท่านผู้ชม ตะกี้นี้มังกรของผมไปกินต้นไม้หนึ่งทีแล้วผมก็จะออกละ ท่านผู้ชม ถ้าผมออกมาเสร็จ ปุ๊บเกมที่ มันอยู่หน้าผมใช่ไหมมันก็จะหายไปเพราะ มัน ทำได้นานมาก ท่านผู้ชม ดูนี่ผมเข้ามาในแมปนี้แล้ว เอา ท่านผู้ชม พอผมเข้ามาแล้วผมไม่รู้เรื่องเลย ท่านผู้ชม ตั้ม อ่ะ ท่านผู้ชม ตามโอ้โหท่านผู้ชมผมทำลายหลอดไฟไม่ได้ ตามท่านผู้ชมปึ๊บ เฮ้ย ยอเอะ ใครไหมเนี่ย ตกว่าเนี่ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเป็นลูกศรอยู่นะ เอ้ย ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเห็นคนที่เป็นลูกศรเหมือนผมแล้ว ท่านผู้ชม แล้วคนที่เป็นลูกศรเนี่ยมันก็ทำร้ายผมด้วย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมผมกระเด็นมา ผมกระเด็นไปไกลมากเลยท่านผู้ชมประเด็นเนี่ยที่ผม บูมไปนู่น เพราะว่าผมกระเด็นไปไกลมาก ท่านผู้ชม ดูนี่ ใครมาเนี่ย มานี่มานี่ มาให้ตีตูด อ่ะ อ้าวข้างล่าง เอือ ตายแล้วตายแล้ว ท่านผู้ชม ดูนู่น ผมสู้กับ คนที่มีพลังเหมือนกันนะครับ พอผมหายไปเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเริ่มใหม่ นะครับท่านผู้ชมเอ้ย เพื่อนผมหายไปไหน เฮ้ย เพื่อ ที่ประเด็นเนี่ย จะเปลี่ยนพลังเลย ท่านผู้ชมผมเปลี่ยนพลังเลย ท่านผู้ชม ผมรู้แล้วว่าที่เปลี่ยนพลังมันอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตะกี้นี้ผมเผลอเปิดพลังร่มออกมาเลยท่านผู้ชมตะกี้นี้ ท่านผู้ชม ที่ผมตายเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ครับท่านผู้ชม